สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ชุดนางเอาออกซิเจนแล้วกัน วันนี้วัน อังคารค่ะ นะคะ ที่จริงต้องใส่เสื้อ ให้หุ่นสีชมพู แม่ค้าเหนื่อยหา วันนี้ใส่วิก ฟาร่า ค่ะ ฟาร่า ใส่ฟาร่า ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า พอดีดอกพุดบาน พี่สาวเลยเด็ดมาให้ ใส่ นะคะ เดี๋ยวคุณสุจะ ยืนให้ชม ว่าคุณสุใส่ สีอะไรนะคะ วันนี้คุณสุใส่สีชมพูขาวนะคะ ยกดอกด้วย ดอกพิกุลนะคะ ขาว ชมพูนุชนะคะ คุณสุน่าจะเหลืออยู่หลายผืนนะคะ ส่วน เสื้อ เป็นลาย ดอก นึกไม่ออก ดอกไอ้ ทองอุไรนะลูกชายคุณสุว่าเหมือนดอกลำโพง สุว่าพูดแต่ชื่อ ไอ้ ชื่อดอกไม้คุณแม่เสื้อคุณแม่ชื่อเสือเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าคุณสุใส่ ที่ผมทรงนี้โอเคไหมนะคะ ก็ลองหลายๆทรงร้านเขาบอกว่าลองหลายๆทรงนะคะ เดี๋ยว วันนี้คุณสุ ก็ผ้าถุงสีนี้นะคะชมพูนุชยกดอกพิกุล คุณสุซักสองรอบนิ่มมากนะคะนิ่มมาก ก็ใส่สบายถ้าใส่กับสีชมพูก็ออกมาสวยนะออกมาสวยตัวนี้นะคะเขาเรียก ยกดอกบัวฟ้าบัวหงายมันจะออกส้มพอดีลูกค้าสั่งก็เลยสั่งมาให้ลูกค้า เจอสองผืนพอดีที่ร้านเขาก็ ส่งมาให้นะคะที่จริงคุณสุขาย หมดไปนานแล้วล่ะ หมดไปนานแล้วเขาเลยบอกว่า เขาอยากได้เอี่ยวแคปมาเหมือนเขาดูภาพแบบ พูดเร็วไป เพื่อนบอกว่า ทำไมหน้าบวมบอกว่า อ้วนขึ้นบอกว่าผอมเท่าเดิมนั่นแหละเพราะถุงยังหมุนติ้วอยู่เลยเพราะถุงยังหมุนอยู่แต่มันบวมกับ สาร ที่เรากินเข้าไปคือยา กับน้ำเกลือเกลือเป็นร้อยๆกระปุกเนาะไม่บวมไม่รู้ไป สารเซลลอยด์ละ ทำให้หน้าบวมนะ ดีหน้าเต็มดีแก่แล้วหน้าเต็ม60 61หน้าเต็มก็โอเคนะคะ โอเค คุณสุจะให้ชม เสื้อ ของคุณ ล่มทำนะคะคุณสุเพิ่งเสร็จ นะคะพวงชมพูสวยมากถ้าใครให้ถักพวงชมพูจะเนี่ยเอาตัวละพันแล้วนะเอลเหนื่อยมาก เหนื่อยมากอะคือว่าสวยมากแต่ก็เหนื่อยมากอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ต้องเอาตัวละพันลูกชายเขาบอกว่าเขาก็ให้900 1,000นะแม่โอ้ไม่เอาละเอาพันเลยตอนเนี้ยเหนื่อย แขนหนึ่ง ก็เหนื่อยละนะคะอันนี้ XL เลยตัวใหญ่นะเดี๋ยวเราใส่พรุ่งนี้นะกำลังขึ้นแขนที่สอง นะคะเสร็จวันนี้เลยเนาะ นึกว่าจะเสร็จเมื่อวานแต่เมื่อวานเนี้ยแต่คุณสุทำนี่ก่อนไงพอดีคุณสุถักเสื้อให้ย่าอ้อน ถักเสร็จแล้ว ส่งให้ลูกค้า ปรากฏว่าแขนสองข้างไม่เท่ากัน <laughs> ลูกค้าส่งมาว่าคุณสุแขนสองข้างก็เลยต้องรื้อแล้วก็ทำให้ใหม่นะคะตอนนี้เท่าแล้วนะคะ คุณสุทำสองชั้นนะคะ เดี๋ยวดูว่า ถ้าขยันก็จะทำให้ชั้นที่สามนะชั้นที่สามก็น่าจะสวยนะ <laughs> แต่พี่สาวคุณสุชอบสองชั้นสองชั้นจะดูเท่านี้เท่าคุณสุคือมันจะดูเก๋ๆวันนี้ออกให้หน่อย marker เนี่ยยังอยู่เลย <laughs> อยู่ตั้งแต่ตอนไหนจะถักแน่นะแม่ว่า <laughs> ใส่เสื้อยังมี marker อยู่เลย สีขาวแล้วใส่สวยนะคุณรู้สึกว่าสวยดีโอเคตอนนี้คุณสุจะพูดถึงผ้าถุงพอดีคุณสุไปค้นเจอ อยู่สามผืน ขออนุญาตนั่งอนุญาตดื่มน้ำ ไปค้นเจอนะคะค้นเจอ ตัวนี้คนนี้เขาเรียกน้ำไหลเทา นะคะ ไปเจอค่ะสวยมากนึกว่าหมดแล้ว <laughs> สวยมากเพราะว่าดอกเขาแดงเห็นไหมคะ ใครจะรับนะคะสุรับอัดผ้ากาว80 บาทนะคะ เขาเรียกเทาน้ำไหลนะคะ250 บาท แล้วก็อีกเจองานปักอีกตัวหนึ่ง ใครไม่อยากเหมือนใครก็ นั่นนะคะงานปักสีเทานี่สวยมากเลยค่ะผืนเลยลูก เห็นไหมคะ ปักทั้งผืนนะ เห็นไหมคะ ใครที่ถามหาเทา เขียวเขียวพิงเขียวพิงนะคะแล้วก็มีม่วงแล้วก็มีครีมนะคะสวยมากเลยค่ะผืนนี้ สุดไปเจอนะคะ <laughs> มันเยอะจัดนะเจอก็250นะคะมีผืนเดียวนะคะสุดเจออย่างละผืน โอเค ถ้าไหวก็ รำคาญออกซิเจนนะใส่ทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับออกซิเจน นะคะ ผมใหม่นี่แปลกนะแปลกตา และอีกผืนหนึ่งก็คือ บัว เห็นไหมคะบัวสวรรค์ตัวนี้เป็นน้ำตาลน้ำตาลโกโก้น้ำตาลโอวัลตินนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะเจอ3ผืนค่ะ4ผืนใช่ไหมนะ250 บาทนะคะ แล้วส่งอัดผ้ากาวแล้วก็เย็บผืนฟรีให้ฟรีนะคะเย็บริมด้วยนะคะใครเอาวันนี้ก็ ทันนะคะเพราะว่าลูกจะไปเที่ยง ไปโรงงานเที่ยงนะคะไปอัดผ้ากาวนะคะ แล้วก็อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้สวยมากเลยค่ะ นะคะ เจอแต่ละผืนนะคะอันนี้เป็นไทยลื้อปักนะคะ เขียวนี่เป็นเขียวมะนาวนะคะอันนี้ลายตะหลองนี่งานขัดเดี๋ยวนางถักงานถักเดี๋ยวให้ลูกไปดูใกล้ๆค่ะ ใส่กับนางนี้ก็ได้นะคะ นางนี้ ใส่กับนางนี้เดี๋ยวหันนางมาสิ ใส่กับนางนี้ก็ได้ ก็สวยดีนะ ตัดออกมาน่าจะสวยนะ สวยดีโอเคสีผืนนี้ใครต้องการคะ เดี๋ยวคุณสุส่งฟรีให้ สุหาเจอ แปลกดีคือไม่ต้องเห็นใครนะโอเค อันนี้สุใส่ตั้งหู มุกเงิน เพชรแล้วก็เงิน อันนี้ใส่สร้อยนโมของนราธิวาส สั่งมาแล้วก็อันนี้คือคุณยายที่เลี้ยงคุณสุมานะคะ คุณสุชอบอะไรที่เป็นเครื่องเงินนะคะโอเค ถ้า ตอนนี้คุณสุจะโชว์ผ้าถุงที่ <coughs> ขอโทษนะคะมันจะไอเป็นจังหวะ ตะโกน เนี่ยสวยไหมคะ สวยมากเลยของคุณบุญธรรมเนื้อเสร็จอีกแขนยิ่งสวยนะคะ อันนี้คือเรียกพวงชมพูนะคุณสุถักทั้งหมด5ตัวแล้วฮะตอนนี้3ตัว เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก